2 ปีที่ผ่านมา ได้เกิดวิกฤตทางโรคระบาดหรือโรค กับทานที่พี่น้องได้นำมาบำเพ็ญและกระทำในวันนี้เป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะ ประจำปี 2565 นะครับ ขออนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ
มันอยากมืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขออภัยหลายๆเพราะว่า
อีกพักหนึ่งก็
มืดฝน
จะสุดตรงนี้แล้วก็คงจะวนกลับไป วัดไตรรัตนาราม
ใจวัยรุ่นเลยเนาะ
นะครับปีนี้7 วัดด้วยกัน
แม่ตูนก็อยากไปเต้นอยู่เด้อแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเว้าหยอกเด้อ
ใครมีแบงค์โต จะแลกแบงค์เล็ก ใครมีแบงค์เล็กจะแลกเป็นเหรียญบาท5 บาทก็ได้นะครับ ก็พอดีพอดีเนี่ยพี่น้องตักเสร็จแล้วฝนก็ตกพอดีเดี๋ยวเวลามาโปรดพอดีความฝนตกที่ด้วยนะครับเมื่อเช้า ท่านก็มาโปรดที่แล้วนะครับ เราเห็นพี่น้องเราทำความดีก็ลงทุนให้เรามีความสุขกายสบายใจ ไม่ร้อน ก็ดีนะครับไม่ร้อนก็ดีนะครับ ขอไปด้วย ขอไปในด้านจราจรด้วยนะครับ การจราจรขอบอกกัน แล้วก็
เด็กประถมก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จากสภ.ปากน้ำประแส และสภ.แกลง ที่ได้มาอำนวยความสะดวกปี 2565 ปีนี้ แรม1ค่ำเดือน 11นะครับ วันนี้แรม1ค่ำ เดือน 11นะครับ 15 ค่ำเดือน 12ก็จะลอยกระทง อีกไม่นาน ก็จะได้ลอยกระทงกันอีกแล้วนะครับ
ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ถ้าเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อ
พอดี เวลาพอดีแล้ว
ขออภัยนะคะ
นะ ก็ จึงคิดว่าพอดี ได้ เนี่ยเป็นความกตัญญูกตเวทีรู้ นะ ของพระ
ยกยก
บาทสมเด็จพระเจ้าของพี่น้องที่เรา
อันนี้ชาวพี่น้องเพื่อนบ้านเราเด้อพี่น้องเด้อ
ได้นับถือศาสนาพุทธ เป็นศาสนา แห่งโลกนะครับ
เนี่ยกลัวการถูกนินทา
เป็นศาสนาแห่งโลกคือศาสนาพุทธนะครับ
ท่านดูดกัญชาแล้วไม่แบ่งนะฮะ
เพราะว่าได้ โหวตแล้วจาก 200
สายกัญชาเงียบเข้าบ้านแล้ว
จาก รอ ศาสนานั้นได้บวชให้ศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาแห่งโลก อันดับหนึ่งเลยนะครับ
อันนี้ต้นเงินเขาเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดโธ่ แต่แบงค์สวยๆ เลย แบงค์พัน แบงค์ 500 แบงค์ 100 แบงค์ 20 มีทุกแบงค์เด้อพี่น้อง